สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ออกคู่มือเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนโควิด-19 ฉบับประชาชน หลังจากประชาชนหลายคนเริ่มกังวลและไม่มั่นใจการฉีดวัคซีนโควิด-19 ทั้งจากข่าวการเสียชีวิตหลังฉีด หรือผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนที่มีอาการค่อนข้างรุนแรง เป็นคู่มือที่ควรอ่านไว้เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งก่อนและหลังฉีดวัคซีนโควิด-19 เพื่อลดความกังวล ไขปัญหาข้อสงสัย และเข้าใจอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยดร.สุปรีดา อดุลยานนท์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.บอกว่า สสส.ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ องค์การอนามัยโลก องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ หรือยูนิเซฟ และสถาบันวัคซีนแห่งชาติ รวบรวมแหล่งข้อมูลรอบด้านเกี่ยวกับวัคซีนที่ประชาชนควรได้อ่านก่อนเข้ารับการฉีด เพื่อความรู้และเข้าใจวิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง โดยเป็นคู่มือที่มีการเขียนภาพการ์ตูนสีประกอบ อ่านง่าย มีเนื้อหาสำคัญเช่น รู้จักวัคซีนโควิด วัคซีนทำงานอย่างไร วัคซีนต่างชนิดมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยต่างกันหรือไม่ ใครควรได้รับวัคซีน ใครไม่สามารถรับวัคซีนได้ อาการไม่พึงประสงค์หลังการฉีดวัคซีน เป็นต้น โดยเราสามารถสแกน QR Code นี้ เพื่อรับคู่มือวัคซีนสู้โควิด ฉบับอิเล็กทรอนิกส์ หรือดาวน์โหลดได้ที่ http://ssss.network/2uq08 และติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.thaihealth.or.th/ไทยรู้สู้โควิด ทีมข่าว News1 รายงาน
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ